อ่ะมีคนถามเรื่องข่าวเอดูลาออกพอดีเลยมีค่ะ นี่
อาร์เซนอลค่อนข้างช็อกนะ
ใช่เราเราไม่ใช่แฟนอาร์เซนอลเรายังช็อกเลย
กับการเจอข่าวนี้ อ่า
เออแต่หูเห็นเขาบอกว่างานใหม่
อ๋อนั่นแหละครับ
เงินเดือนสามเท่า
เอ่อได้เงินเดือนด้วยแล้วก็ตำแหน่งใหญ่ขึ้น
เออ
มันก็เป็นสิ่งที่
เติบโตในหน้าที่การงาน
ใช่ก็เลยตัดสินใจไป
ค่ะ
นะครับเรากำลังพูดถึงเอดูนะฮะคุณผู้ชมครับเขาเป็นผู้อำนวยการของทางฝั่งอาร์เซนอล
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเพื่อนคู่บุญกับอาร์เตต้า
อืม
เป็นเป็นคนไปดิวอาร์เตต้าอยากได้พัดลม <laughs> อยากได้เอ่อ
<laughs> อยากได้พัดลมอุตสาหกรรมมาพัดก็ต้องได้อย่างเงี้ย
อะไร อยากจะหาครกสักกระเบืออะไรได้หมดเดี๋ยวเอดูจัดการให้นะครับแล้วก็ทำงานกันมาด้วยดีมาโดยตลอดนะครับทีนี้เมื่อวานก็มีข่าวแบบโหฟ้าผ่าเปรี้ยงออกมาเลยว่าเขาจะออกจากความเป็นผู้อำนวยการเทคนิคแล้วนะฮะหลังจากที่ทำงานมาตั้งแต่
อืม
สองพันสิบเก้า
ค่ะ
นะครับคนก็เลยไปสืบเฮ้ยทะเลาะหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอ๋อสุดท้ายเขาไปทำงานให้กับกลุ่มทุนของ ฟอเรสต์ ครับ
อ่า
ซึ่งก็เป็นกลุ่มทุนกรีซฮะที่มีสามสโมสรอยู่ในมือนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมเปียกอสลีโออาฟในโปรตุเกสแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ในอังกฤษซึ่งก็
ค่ะ
นักธุรกิจชาวกรีซที่ตัวใหญ่ๆครับที่ชื่อว่าอีวานเจรอสมารินาคิส
อืม <laughs>
ชาวกรีซจะเป็นอย่างนี้
อืม
ที่เขา
ชื่ออันยาก
เดินลงมาโวยวายโวยวาย ผมจะพาน็อตที่ซื้อนักเตะให้ฟอเรสต์ยี่สิบเอ็ดคนน่ะ
ๆอ่าอ่า
และสตีฟคูเปอร์บอกมานั่งสำรองไม่พอ
อืม
แต่ว่าไปซื้อนูโน่มาได้อันนี้ฟอร์มจัดจริงนะครับแล้วก็ทางฝั่งของเอดูเนี่ยครับจะไปเป็น ซี อี โอ เลยครับ
อื
จากผู้อำนวยการก็ไปเป็น
ม
chief เลย
ค่ะ
นะครับก็ทำให้เขาปฏิเสธงานนี้ลำบากจริงๆนะครับก็เลย โยกอาร์เซนอลเลยแล้วอาร์เซนอลก็เหวอเลยนะครับเพราะว่าปืนใหญ่กำลังอยู่ในช่วงเสียขวัญอยู่ครับ
อืม
กับ ทั้งความพ่ายแพ้ทั้ง
ฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอืม
เออฟอร์มที่กำลังสะดุดอยู่นะครับนักเตะโอเดกาดก็เพิ่งจะกลับมายังเล่นไม่ได้
อืม
โอ้โหมันก็หนักเลยนะ
แต่เขาบอกว่า คือตัวเอดูเองเขาก็มีความทะเยอทะยานอยากแบบได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นอะ
อ่า
แต่ว่าอยู่ที่อาร์เซนอลแล้วมันไม่ได้ไงก็ต้องเข้าใจเขานะมันก็เป็นความธรรมดาของหน้าที่การงานนะคนเราก็ต้องอยากได้ความก้าวหน้า
อืม ครับ ครับ อืม
อืมแต่ก็โหอยู่กันมานานอะ
ก็ คนที่สะเทือนที่สุดคงเป็นอาร์เตต้าแหละครับเพราะว่าก็ต่อไปนี้จะเอาใครก็คงต้องไปคุยบางทีมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะไงถ้าคนรู้มือแล้วไง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นข่าวไม่ค่อยดีของปืนใหญ่
ใช่ นะคะส่วน The Mirror รายงานนะคะว่าอาร์เซนอลตอนนี้กำลังจับตาดูโมฮัมเหม็ดคูดูสนะคะของเวสต์แฮมค่ะถ้าต้องเสียซอทรอสซานะคือทรอสซาเนี่ยมีเขาเรียกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมในลีกซาอุตั้งแต่ช่วงตลาดเดือนเอ่อในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้
อ่าคูดุส ครับ อืม ครับ
คือเหมือนแบบฝั่งของซาอุเขาก็สนใจอย่างเอาอาติฮัตเองก็อยากได้ทรอสซาตั้งแต่ช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์แล้วแต่ว่าข้อเสนอยืมตัวเนี่ยถูกฝั่งของอาร์เซนอลปฏิเสธนะคะและอาติฮัตยังกลับมาอีกค่ะ
อืม ครับ
อยากกลับมาอีกด้วยข้อเสนอค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ในช่วง ตลาดหน้าหนาวนี้นะคะทำให้อาร์เซนอลตอนนี้ก็ต้องวางแผนรองรับแล้วว่าถ้าทอสซาไม่อยู่นะ
อืม
คูดูสก็น่าจะเป็นตัวแทนที่ดีโดยเวสต์แฮมเนี่ยตั้ง
ครับ
<laughs> ตลาดหน้าหนาวเวสต์แฮมตั้งค่าตัวคูดูสเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ฮะ
เก้าสิบล้าน
อืม
โอ้โหดิฉันปวดท้องเลยข่าวนี้
นี่เขาลืมไปหรือเปล่าว่านี่คือคู่เปรียบเทียบกับอันโทนี
โอ้โหคูดูสเก้าสิบล้านแต่ซื้อมาสี่สิบล้านพี่ขายเก้าสิบโอ้โห
<laughs> อ่าตั้ง
ทำธุรกิจอย่างนี้รวยเลยนะ
ไอราคาตั้งไว้ก่อนไง เดี๋ยวคุยกันได้
เดี๋ยวคุยกันได้เดี๋ยวคุยกันได้นะคะ
คูดุสปีที่แล้วเนี่ย
อืม
คนอาจจะเรียกขอต่อ แต่พอปีนี้ปุ๊บเนี่ย
อ่า
คนบอกเอาเก็บไว้เถอะ
<laughs> เอาส่วนอีกมาดูอีกคู่แข่งร่วมเมืองอาร์เซนอลค่ะท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะอันนี้เป็นอนาคตของซองฮึงมินเลย
<laughs> ครับ
กัปตันทีมที่สัญญาเนี่ยจบหลังฤดูกาลนี้เหมือนกันนะแต่ก่อนหน้านี้มันยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการต่อสัญญาใหม่นะคะแต่ว่าล่าสุดเทเลกราฟบอกเลยว่าท็อตแนมเองก็พร้อมที่จะใช้เงื่อนไขขยายสัญญาอัตโนมัติหนึ่งปี
อืม
ซึ่งก็ ยังมีเวลายืดไปได้อีกหนึ่งปีนะคะก็จะอยู่จนจบฤดูกาลหน้าเป็นอย่างน้อยซองฮึงมินนี่ก็ยิงไปสามประตูจากเก้านัดทุกรายการนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ <laughs> ล่าสุดโดนเปลี่ยนตัวออกเอ็นดู ซอนนี่ทำเป็นมีผมเหรอผมจริงเหรอผมอะผมนะ
ครับ
<laughs> แต่เขาก็ไม่ได้แบบมีท่าทางแบบ
คุณไม่ต้องเข้าข้างครับเขาออกก็สเปอร์ยิงได้สามลูกครับ
หงุดหงิดอะไรนะ ใช่แต่ก็กลัวเจ็บต้องถนอมไว้เออ
ครับ ส่วนข้อความบอกว่าทำไมผมกล้าเอาคูดุสไปเปรียบกับอันโทนี่
ครับ
ผมไม่ได้เปรียบครับ แต่ว่ามันเป็นข่าวครับ ที่ตอนนั้นเนี่ย เทนฮากจะซื้อคือสองคนนี้ครับคือถ้าไม่
เออ
ลูกน้องเขาทั้งคู่ไง ถ้าเขาไม่ซื้อคูดุสเขาซื้ออันโทนี่
ค่ะ
ถ้าได้อันโทนี่เขาจะไม่เอาคูดุส
<laughs>
นี่คือคู่เปรียบเทียบตอนซื้อตอนนั้นเลย
อืม
ครับ
นะคะ
แล้วพอซื้อมาก็เหมือนยูริทิมเบอร์กับลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยฮะ เวลาเขาจะดูเขาจะดู สองสามคน
อืม
นะครับ แต่คู่นั้นยังสูสีไง
อ่ะ อ่ะ
แต่พอมาดูคูรุสแล้วก็มาดูเดอะหมุนปุ๊บ
อืม พอดีกว่า
เจอจรัสเลย
เจอจลัด